สวัสดีชาว FIFA Online 4ทุกคนครับต้อนรับการมาของตำนานนักเตะหรือไอคอนชุดใหม่ทั้ง 12 คน คลิปในวันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักและมาดูกันครับว่าไอคอนใหม่นี้จะน่าสนใจแค่ไหน เก่งกาจยังไง ไปรับชมพร้อมกันเลยดีกว่าครับ ในช่วงเวลาหนึ่ง เขาถูกขนานนามว่าเจ้าหนูมหัศจรรย์ ในวินาทีนั้นนี่คือกองหน้าที่เก่งที่สุด และเขาเป็นจุดเริ่มต้นให้ใครหลายคนเริ่มหลงรักลิเวอร์พูล ไมเคิล OWEN ครับเริ่มต้นค้าแข้งโดยเป็นเยาวชนของลิเวอร์พูลและก้าวขึ้นมาเซ็นสัญญาอาชีพกับทีมชุดใหญ่ตอนอายุ 17 ซึ่งในช่วงแรกก็ยังคงรอคอยโอกาสอยู่ แต่พอมาถึงซีซั่นที่ 2 ครับความมหัศจรรย์ของเขาก็ถูกระเบิดออกมา เพราะ OWEN ยิงประตูได้เป็นกอบเป็นกำและเป็นตัวหลักของทีมได้แทบจะทันที ความสำเร็จกับลิเวอร์พูลมันถูกบ่มเพาะมาจนถึงฤดูกาล 2000 ถึง 2001 ที่ OWEN ยิงจนทีมคว้าเกือบทุกแชมป์ในปีนั้น ขาดแค่แชมป์ลีกเท่านั้นนะครับแต่นั่นก็ดีพอที่ทำให้เขาโดดเด่นที่สุดจนสามารถคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปี อย่างบัลลงดอร์มาครองได้สำเร็จ แต่หลังจากนั้น OWEN ก็ต้องการอะไรที่ยิ่งใหญ่ไปกว่าเดิมทำให้ในปี 2004 OWEN ย้ายไปเป็นส่วนหนึ่งของกาลาติกอสกับเรอัลมาดริดทว่าการย้ายทีมครั้งนี้แทบจะทำลายชีวิตการค้าแข้งของเขาไปเลยอยู่ได้ฤดูกาลเดียวต้องย้ายกลับมาอยู่กับนิวคาสเซิลแต่ที่พีคยิ่งกว่าคือย้ายไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมคู่ปรับตลอดกาลของลิเวอร์พูลและยิ่งไปกว่านั้นครับ OWEN ยังสวมเบอร์ 7 ให้ปีศาจแดงแถมยังคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกกับแมนยูได้อีกด้วยจากจุดเริ่มต้นแห่งความรักเลยกลายเป็นจุดจบแห่งความแค้นของเด็กหงส์หลายคนเลย สำหรับในเกมใครที่ชอบกองหน้าสายวิ่งหาช่องตัวนี้คือสุดในรุ่นเพราะถ้าใครที่เคยเล่นครับน่าจะทราบกันดีว่าจุดเด่นของ OWEN ก็คือความเร็วเริ่มต้นมาความเร็วก็ 117 แล้วจังหวะกระชากนี่คือกินขาดแน่นอนแถมการเลี้ยงบอลก็ยังดีมากอีกนะครับคือเร็วจนไม่รู้จะเร็วยังไงอีกทั้งการจบสกอร์ก็เฉียบคมครับค่าจบสกอร์เนี่ยเริ่มต้นมาที่ 116 มีพลังแฝงที่ทำให้ยิงปั่นได้ดีขึ้นบวกกับความคมระดับไอคอนแม้จะตัวเล็กแต่เร็วขนาดนี้หาช่องดีและยิงคมขนาดนี้ยิ่งไม่ควรพลาดเลยครับเพราะคุณภาพเนี่ยสุดมากแถม FP แค่ 24 คุ้มค่าน่าใช้งานจริงๆ โยกมาที่อีกหนึ่งขวัญใจของใครหลายคนกับนักเตะที่แฟนผีหลายคนน่าจะไม่มีทางลืมอีกหนึ่งผู้ชนะรางวัลบัลลงดอร์กองกลางหน้าหล่อริคาโด Kaká พี Kaká ครับเริ่มต้นค้าแข้งในบราซิลกับเซาเปาโลและเขาก็ฉายแววได้อย่างรวดเร็วจนมีชื่อไปติดทีมชาติบราซิลชุดลุยศึกฟุตบอลโลกปี 2002 ซึ่งครั้งนั้นก็เป็นแชมป์สมัยที่ 5 ของเซเลเซาอีกด้วยหลังจากนั้นไม่นาน Kaká ก็ย้ายมาร่วมทัพปีศาจแดงดำในปี 2003 และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นความสุดยอดของเขาหลังจากนี้การเล่นของ Kaká มันน่าหลงไหลมากครับเขาผสมผสานความเป็นบราซิเลียนกับความรวดเร็วคลาสสิกแบบยุโรปเข้าด้วยกัน ทั้งจับทางยากลีลาร้ายกาจแค่ฤดูกาลแรกครับเขาก็คว้าแชมป์เซเรียอากับมิลานได้เลยแต่ที่มาพีคสุดๆจริงๆก็คือช่วงที่ผี Kaká นั่นแหละครับปีนั้นเอาลงยากมาก Kaká ระเบิดฟอร์มเทพโดยเฉพาะในยุโรปที่เข้าไปล้างแค้นลิเวอร์พูลในรอบชิงได้สำเร็จคว้าทั้ง UCL ยูฟ่าซุปเปอร์คัพและสโมสรโลกจนต่อยอดไปถึงการคว้าบัลลงดอร์ก็ต้องยอมรับเลยครับว่าตอนนั้นเขาท็อปสุดและดีที่สุดในโลกแล้วจริงๆสำหรับในเกมผมว่าใครได้เห็นค่าพลังคร่าวๆก็น่าจะกรี๊ดแตกแล้วแหละครับเพราะ Kaká ไอคอนพลังด้านในคือโหดมากเป็นนักเตะที่ท็อปที่สุดคนหนึ่งในเกมเลยก็ว่าได้ครับเรามาไล่ดูกันไปทีละอย่างเลยแล้วกันเริ่มตั้งแต่ความเร็วที่สปีดต้น118กับความเร็ว119เฮ้ยจะเร็วอะไรขนาดนั้นนะครับแถมการเลี้ยงบอลคือคล่องตัวมากเป็นนักเตะที่ตัวสูงตัวใหญ่แต่ control ง่ายครับแถมให้ skill move มา5ดาวตั้งแต่แรกเลยด้วยค่าพลังจบสกอร์110ครับไม่พอคือมีพลังแฝงที่ช่วยให้ปั่นดีขึ้นไปอีกคือนักเตะระดับนี้มันยิงคมมากอยู่แล้วครับแต่ตัวนี้ผมว่ามันคมในคมไปอีกยิงไกลโหดมากเท้าขวาปั่นโค้งได้ดีด้วยหน้าตาหล่อรูปร่างดียิงโกงแถมเร็วซะขนาดนี้สามารถพูดได้เลยครับว่า Kaká ไอคอนแทบจะเป็นกองกลางตัวรุกที่ครบเครื่องมากที่สุดในเกมเลยก็ว่าได้ครับอยากได้จริงๆ และนี่ก็เป็นเพียงแค่ 2 นักเตะจากไอคอนชุดใหม่ที่เพิ่งมีการอัปเดตเข้ามาเท่านั้นนะครับนอกจากนี้ยังมีตำนานนักเตะระดับโลกเข้ามาให้เสริมทีมถึง 12 คนโดยเพื่อนๆทุกคนครับสามารถหามาเสริมทีมของคุณกันได้แล้ววันนี้ในเกม FIFA Online 4 ใครที่คิดถึงพวกเขาเหล่านี้ห้ามพลาดเลยครับ